แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
ช่วงที่ 2ครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม วันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงความหวังของตำแหน่งลูกจ้างประจำสธ.นะครับที่มีการเรียกร้องไปยังหน่วยงานภาครัฐของกระทรวงสาธารณสุขณวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ก็มีคำตอบมาแล้วครับว่า จริงๆแล้วทางกพ.ก็ได้ทำหนังสือตอบกลับมาที่สหพันธ์แบ็คออฟฟิศนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกสิ้นหวังรู้สึกเสียเวลาเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วในความรู้สึกผมคิดว่านั่นคือบันไดขั้นที่1นะฮะอาจารย์โรจน์
ครับผม
ครับ
คือก็อย่างที่บอกเมื่อกี้พอพี่ชาติชายท่านพูดเราก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมีข้อชี้แจงข้อเท็จจริงได้เราข้อเท็จจริงมาคุยกัน
ครับ นะฮะ
เพราะบางอย่างก็ถึงบอกสายงานแต่ละกระทรวงไม่เหมือนกันส่วนกระทรวงสาธารณสุขเองค่อนข้างที่มีสายงานที่เยอะมากกว่าแล้วเราจะเห็นว่าบุคลากรทั้งสอง
ใช่ครับ ครับ
สายเป็นแสนคนเลยนะ
ครับงั้นเดี๋ยวเบรกนี้นะฮะเราจะมาคุยกับคุณประคองศรีวังโสภานะครับท่านเป็นเลขาชมรมลูกจ้างและพนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับสวัสดีครับคุณประคองศรีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณกิตชัยและดร.โรจนศักดิ์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อยากจะถามความรู้สึกครับว่าจากการที่กพ.ได้ตอบหนังสือกลับมานี่มีความรู้สึกอย่างไรฮะ
ค่ะ จากที่ชมรมได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ ขอ
ครับ
คืนตำแหน่งลูกจ้างประจำค่ะ ทางชมรมได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี โดยผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลเมื่อวันที่
ครับ
1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ แต่หนังสือตอบกลับข้อเรียกร้องของเรามาตอบกลับโดยสำนักงานกพ.ค่ะ
ครับ
สำนักงานกพ.เขาคงได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
เราชมรมเราจึงถือว่าหนังสือตอบกลับฉบับนี้ คือคำตอบที่มาจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรงนะคะ
ครับ
กพ.ชี้แจงเรามาว่า มาตรการบริหารจัดการกำลังคนภาครัฐ พ.ศ. 2562 ถึง 2565 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2562 กำหนดให้ยุบเลิกอัตราลูกจ้างประจำที่ว่างจากผลการเกษียณอายุราชการ
ครับ
และว่างโดยเหตุอื่นในระหว่างปีของทุกส่วนราชการ ส่วนราชการจึงไม่สามารถยกเว้นการยุบเลิกอัตราลูกจ้างประจำเพื่อนำมาบรรจุพนักงานกระทรวงสาธารณสุขและลูกจ้างชั่วคราวได้
ครับ
อย่างไรก็ดี หากตำแหน่งลูกจ้างประจำดังกล่าว เป็นตำแหน่งลูกจ้างประจำที่เป็นฐานของกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการ ที่ส่วนราชการได้รับอนุมัติ ส่วนราชการก็สามารถดำเนินการสรรหาและคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่เป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขและลูกจ้างชั่วคราว เพื่อจ้างเป็นพนักงานราชการได้ แต่กพ.ทราบหรือไม่ว่า กว่า 80% ของพนักงานราชการที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ มาจากบุคคลภายนอก สาธารณสุขเขาเปิดรับบุคคลภายนอกเข้ามาเพื่อเป็นพนักงานราชการเป็นเด็กใหม่ทั้งนั้นค่ะ
ครับ
และเขาได้กำหนดวุฒิปริญญาตรีในการสอบแข่งขันคัดเลือกเพื่อเข้ามาเป็นพนักงานราชการ
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขมิได้ผลักดันให้กลุ่มลูกจ้างและพนักงานกระทรวงสาธารณสุข เป็นพนักงานราชการเพื่อแทนตำแหน่งลูกจ้างประจำที่เกษียณไป ทั้งที่ลูกจ้างประจำที่เกษียณไปล้วนแล้วมีตำแหน่งเดียวกันกับลูกจ้างและพนักงานกระทรวงสาธารณสุขที่มีอยู่จริงในปัจจุบันค่ะก็คือพนักงานขับรถยนต์เปผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงครัวซักฟอกคนสวนรปภ.และตำแหน่งอื่นๆอีกมากมายค่ะและกลุ่มลูกจ้างเหล่านี้มีคุณสมบัติตรงตามที่กพ.ชี้แจงเรามานะคะ
อืม
อยากรู้เหมือนกันค่ะว่ากพ.ปฏิบัติกับลูกจ้างในสังกัดกพ.แบบไหนนะคะ
ครับ
ถ้ากพ.ทำตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กพ.กำหนดคือลูกจ้างประจำรายเก่าเกษียณไปใช่ไหมคะ
ครับ
และผลักดันลูกจ้างที่มีอยู่ขึ้นมาแทนที่ ถ้าเขาทำแบบนี้ถือว่ากพ.มีความยุติธรรมค่ะ
อืม
มีระบบการปกครองแบบธรรมาภิบาลต่อผู้ใต้บังคับบัญชา แต่กระทรวงสาธารณสุขกว่า 80% คือคนนอกค่ะ
ครับ
คือบุคคลภายนอกองค์กรเขาประกาศเปิดรับสมัครตำแหน่งพนักงานราชการประกาศขึ้นเว็บใครก็ได้ที่มีคุณสมบัติตามที่เขาประกาศอะค่ะมาสมัครได้เลยทั่วราชอาณาจักรไทยเขารับหมดค่ะ
ครับ
กพ.เคยดูบัญชีลูกจ้างกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่คะว่า พนักงานราชการกระทรวงสาธารณสุขมีอายุงานกี่ปีคะ และลูกจ้างและพนักงานกระทรวง มีอายุงานกี่ปีพวกเขาเหล่านี้ยังอยู่ในระบบการจ้างงานของกระทรวงสาธารณสุขเป็นแบบชั่วคราวอยู่เลยนะคะ
ครับ
ทั้งที่พวกเขาเหล่านั้นอะทำงาน10ปี20ปี30ปีอะ เรียกคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาได้เลยนะคะ แล้วเขาเหล่านี้จะไปเอาวุฒิการศึกษาปริญญาตรีที่ไหนมาคะจะเอาอะไรไปสอบแข่งขันคะลูกๆหลานๆที่จบป.ตรีมา
อืม
เขาก็มีวุฒิเขามีความรู้อะเขาก็สอบได้สิคะ
ครับ
เอาจริงๆนะคะหนูทำงานมาตั้งแต่ปี 2547 หนูเคย ได้ยินการบรรจุพนักงานราชการเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะโรงพยาบาลหนูนะคะ
ครับ
ซึ่งประมาณปี 2548 ค่ะอันนี้ก็คือเขาคัดเลือกจากกลุ่มลูกจ้างรายเดิมขึ้นมาเป็นพนักงานราชการนะคะ
ครับ
และมีตำแหน่งเดียวเท่านั้นคือนักวิชาการการเงินและบัญชีค่ะซึ่งเขามีวุฒิปริญญาตรีเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็อย่างที่บอกนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุข คัดเลือกส่วนของลูกจ้างและพนักงานกระทรวงสาธารณสุขน้อยกว่า 20% ที่สำหรับให้คนในอะค่ะ
ครับ
ลูกจ้างรายเดิมอะค่ะ และเกลี่ยให้ทั้งประเทศอะค่ะคิดดูสิคะ 20% จะพอไหมคะ
อืม
ลูกจ้างมีทั้งหมดร่วมแสนค่ะ
อืม
ก็ สำนักงานกพ.ลองมาสังเกตดูก็ได้นะคะว่าลูกจ้างโรงพยาบาลมีเยอะไหมพวกเขาเหล่านั้นอะมีความสำคัญมากน้อยเพียงใดอะคิดดูค่ะผู้ป่วยที่มารับบริการอะ500คนอะ ต่อวันอะรวมญาติรวมผู้รับส่งอะ
ครับ
ทุกคนอะต้องผ่านลูกจ้างเหล่านี้นะคะ คนไข้ที่เขาเดินเข้ามาโรงพยาบาลอะเขาไม่ได้เข้าพบแพทย์หรือว่าพยาบาลเลยนะคะ
ครับ
เขาต้องผ่านลูกจ้างก่อนค่ะ ยิ่งสถานการณ์โควิด -19 น่ะกว่าที่ผู้ป่วยจะต้องเจอแพทย์นะคะมันต้องผ่าน ชั้นคัดกรองกี่ชั้นคะก่อนที่เขาจะพบแพทย์ค่ะเขาต้องผ่านลูกจ้าง
อืม ครับ
ห้องทำบัตรเปพนักงานขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้อ่านและก็ได้ลงนามความเห็นชอบในหนังสือตอบกลับของกพ.หรือไม่คะ ท่านเยียวยาบุคลากรทางการแพทย์บรรจุข้าราชการใหม่40,000
อืม
กว่าอัตราค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในโรงพยาบาล ในสถานการณ์โควิด -19 นะคะยิ่งกลุ่มที่1กำหนดให้แล้วเสร็จภายใน 31 พฤษภาค่ะ
ครับ
ท่านยังทำได้เลยค่ะไม่เห็นว่ากพ.จะออกมาทักท้วงเกี่ยวกับกรอบอัตรากำลัง ที่ว่าเลยอะค่ะ
ครับ คุณประคองศรี
ทางชมรม
คุณประคองศรีฮะผมเข้าใจความรู้สึกตอนนี้นะครับแล้วก็เข้าใจทางชมรมด้วยแต่ผมกำลังเสนออย่างนี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้คุยกับคุณชาติชาย
ค่ะ
เดชรัตน์เนี่ย ผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง ในการที่กพ.ตอบมาครั้งนี้นะครับไม่ได้เสียเวลาเปล่าอันนี้คือถ้าทางการสงครามเขาเรียกว่าบันไดขั้นที่1ก็คือเพิ่งมีการรับรู้กพ.ก็ไม่เคยรับรู้ถึงปัญหาลูกจ้างในกระทรวงสาธารณสุขถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราชี้แจงเข้าไปแย้งกับกพ.ในสิ่งที่กพ.ตอบออกมาทั้งหมด4ข้อถ้าเราแย้งแล้วมันมีเหตุผลที่ชัดเจนแล้วก็ซีซีถึงนายกรัฐมนตรีด้วยผมคิดว่ามันก็จะเป็นข้อคิดติงให้ทางกพ.เริ่มกลับมาทบทวนก็ได้โดยที่เราทำสื่อชี้แจง1ชี้แจง2ขอให้ท่านทบทวนทั้งหมดใหม่
ค่ะ
ตามข้อเรียกร้องที่พวกเราได้ทำเสนอไปผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นผลที่ดี
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ากพ.ไม่ได้เปิดโอกาสให้เราเข้าชี้แจงอะค่ะ
ไม่เป็นไรฮะเราชี้แจงเป็นทางหนังสือก็ได้ครับ
ก็
นะครับทำหนังสือไปยื่นชี้แจงถึงเลขากพ.หรือทำหนังสือด้วยว่าขอเข้าพบ
ค่ะ
ทางเลขากพ.เพื่อที่จะชี้แจงเรื่องนี้ด้วยแล้วเราก็ทำหนังสือไปเลยครับ ทำให้มันถูกโดยระบบของกพ.แต่ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ส่วนมากไม่ค่อยอยากจะมาฟังรับรู้หรอกครับก็คือเราอาจจะได้แค่ไปยื่นให้ท่านส่งตัวแทนมารับหนังสือ
อ๋อ
คุณอย่าเพิ่งไปสรุปอย่างนั้น
ไม่โดยหลักแล้วอาจารย์โรจน์จากประสบการณ์ผมนะผู้ใหญ่ส่วนมากไม่ค่อยอยากจะมาลงรับรู้ไงท่านก็มีงานประชุมมีอะไรเยอะแต่ถ้าเกิดเราไม่ชี้แจงเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการตอบบันไดขั้นที่2อันนี้แค่ยกแรกเองนะบันไดขั้นที่1เอง
<laughs> รู้ <laughs> ไม่ คือ มันไม่แน่หรอก
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อฮะอย่าเพิ่งมองว่าเอ้ยเขาไม่ให้ความสำคัญแต่ผมมองว่าเราจะเดินอย่างไรต่อจากนี้ไปอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าเพิ่งหมดหวังฮะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
แล้วทางชมรมคิดยังไงฮะคุณประคองศรีหลังจากที่ได้คุยกันหารือเนี่ย
ครับ
ค่ะคือทางชมรมนะคะคือว่า ชมรมเรามีสมาชิก ร่วมแสนนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นลูกจ้างและพนักงานกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ครับ ครับ
ได้เห็นหนังสือตอบกลับของกพ.ค่ะ ทุกคนเนี่ยขาดขวัญและกำลังใจเป็นอย่างมากอะค่ะทุกคนรู้สึกหดหู่แล้วก็สิ้นหวังในคำตอบของกพ.อะค่ะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วหลังจากนี้จะเดินยังไงฮะ
หลังจากนี้เราก็อยากจะให้แบบว่า ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะผู้ซึ่งมีอำนาจสูงสุด ในประเทศนะคะเพราะเรารู้ดีค่ะว่าการยุบตำแหน่งของลูกจ้างประจำเนี่ยมันมาจาก
ครับ
มติของคณะรัฐมนตรีอะค่ะ
ครับ
เราจึงทำหนังสือยื่นถึงนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะคะ
อืม
เราก็ อยากจะให้ในนามของเลขาชมรมลูกจ้างและพนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ครับ
ขอกราบวิงวอนให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะขอให้ท่านได้ทบทวนหนังสือตอบกลับของสำนักงานกพ.อีกครั้งนะคะ
ครับ
และโปรดเปิดโอกาสให้กลุ่มลูกจ้างและพนักงานกระทรวงสาธารณสุขได้เข้าชี้แจงเหตุผลและความจำเป็นในการขอคืนตำแหน่งลูกจ้างประจำด้วยตัวของท่านเองอะค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณประคองศรีในมุมมองผมนะ
ครับ
ค่ะ
คุณกิตชัย
อ่าฮะครับ
ก็คือคุณก็ต้องร่างหนังสือ ถึงนายกโดยตรง นะครับแล้วก็ต้องมีผู้สนับสนุน
ครับ
ก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง นะร่วมลงนามเลยผมว่ามันก็น่าจะดีนะ
ค่ะ
ผมว่าล่ารายชื่อเลยก็ดีครับแล้วก็แนบหนังสือจากกพ.ด้วยแล้วก็ชี้แจงท่านนายกรัฐมนตรีไปด้วยครับรวมทั้งคัดค้านถึงกพ.ไอ้นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดเลย
คุณกิตชัยว่าไหม เพ ราะว่าคุณประคองศรีจะเอาแบบนั้นเนี่ยมันก็มีวิธีเดียวก็คือ
อ่าฮะ
ลงนามของผู้ที่เดือดร้อนทั้งหมดเป็นแสนคนไล่กันเป็น step เลยพร้อมบัตรประชาชนอะไรก็ว่าไปเลย
ครับ
ว่า
อ๋อค่ะ
อยากจะให้ท่านทบทวนเรื่องพวกนี้โดยตรง ว่ากันด้วยข้อเท็จจริงอ่ะ นะคงต้องทำหนังสือชี้แจงไป
ผมว่ามติครม. ยังไงมันแก้ได้หมดอยู่ที่ท่านจะทบทวนแต่ถ้าท่านทราบปัญหาที่แท้จริงอย่างที่ผมบอกไงว่า
แก้ได้หมดแหละ
การที่กพ.ตอบมาแบบนี้นี่คือสิ่งที่ดีนะสำหรับผมนะถ้าเป็นผมเป็นผู้ร้องเรียนนะอย่างน้อยผมก็รู้แล้วว่าราชการคิดอะไรกพ.คิดอะไรจะได้ทำหนังสือชี้แจงและก็แย้งท่านไปให้ชัดเจน
อืม
คือพอกพเขียนกรอบใหญ่อะ
ใช่ฮะกพ.คุมกรอบเขาก็ต้องยึดตามหลักคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วอย่างที่คุณประคองศรีพูดเมื่อสักครู่เนี่ยดีมากเลยว่าเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีควรจะมีการทบทวนและทราบด้วยแล้วว่าเรามีปัญหาอะไรทำไมถึงต้องมาเรียกร้องอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย
ใช่ ต้องมีรายชื่อสนับสนุนไปผมว่าท่านอาจจะมองทบทวนใหม่
ใช่ครับ ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ผมเสนอให้ทำเลยนะแล้วรีบทำด้วยนะฮะคุณ
ได้ค่ะ
เพราะว่าโควิดคนมาไม่ได้ก็ส่งรายชื่อไปแทน
ประคองศรี ครับไม่ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ต้องใช้ระบบล่ารายชื่อละกันเพราะว่าการชุมนุมหรือรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยยังทำไม่ได้เพราะมีพรก.อันนี้เราต้องระวัง
ค่ะค่ะได้ค่ะ
นะครับ แต่ที่เราทำรายการในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรามารู้สึก ทำให้ทุกคนท้อแท้นะแต่ผมอยากจะคุยให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเราต้องสู้นะ
เราชี้แนวทาง
ฮะมวยยังมี10ยกเลยเพราะฉะนั้นนี่คือยกแรกนะที่เราเพิ่งได้รับคำตอบมาจากกระทรวงจากกพ.กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นยกที่2เราตั้งหลักเลย
คุณกิจชัยอันนั้นมวยสากลมวยไทย4
อ่าฮะ
ยก 5 ยกพอ
โอเคน็อกแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่
อย่าท้อให้อย่าท้อคุณประคองศรี
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ถ้าเรายังคุยถึงปัญหาว่านายกไม่ให้ความสำคัญเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเดินต่อได้แต่เราต้องคิดแล้วว่าเราจะเดินอย่างไรโดยที่เราจะต้องทำให้มันถูกต้องตามระเบียบราชการ อันนี้ผมสนับสนุน
คื อก็อย่างที่บอกว่าบางทีข้อเท็จจริงบางทีท่านอาจจะไม่ทราบก็ได้
ค่ะ
ใช่ฮะ
หรือบางทีการว่ามันโยงไปโยงมากลายเป็นการเมืองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้โดย
ใช่ฮะ
อืม
เอาข้อเท็จจริงไปคุยกันคุณประกองศรีนะฮะปรึกษาในกลุ่มของชมรมของท่านเองนี่แหละนะฮะมีฝ่ายนิติกรบอกว่าร่างหนังสือขึ้นมาแล้วก็มีเสียงสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะกี่หมื่นคนกี่พันคนกี่แสนคนที่คุณบอกเนี่ยส่งไปเป็นปึ้งเลยนะฮะว่ากันเป็นกล่อง
ครับ
นะฮะ
รีบทำเลยฮะ
ค่ะ
ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรจะเรียกร้องอีกไหมฮะ
<chuckles> ก็ <chuckles> ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราจะทำตามขั้นตอนที่ท่านพิธีกรแนะนำเรามาค่ะ
ครับ
แล้วที่ปรึกษาของคุณในชมรมไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรเลยเหรอหรือว่าเรียนถามนิดนึงสิเห็นพอดีเห็น ในชมรมก็มีที่ปรึกษาหลายท่านเหมือนกันเนี่ยฮะ ให้คำแนะนำยังไงฮะ
ค่ะตอนนี้ที่ปรึกษากำลังระดมสมองค่ะว่าเราจะดำเนินการในขั้นตอน แบบไหนอย่างไรอะค่ะ
โอ้ไม่ต้องระดมสมองถึงขนาดนั้นแล้วฮะตอนนี้เราชี้แจงไปตรงๆคือมาตรงๆไปตรงๆครับไม่ต้องอ้อมค้อมเลยเชื่อผม
เพราะว่าหนัง อ๋อค่ะ
ไม่ต้องไปอารัมภบทเยอะด้วยครับชี้แจงท่านเลยตามที่มีหนังสือกพ.ชี้แจงพวกเรามาตามอย่างเงี้ยเราขอคัดค้านแล้วเราควรจะขอให้ท่านสนับสนุนทบทวน
ค่ะ
ระดมคนลงลายเซ็นกันหมดเรื่องกันจบแล้ว
เออ ใช่ใช่
ไม่ต้องระดมสมองแล้ว
อย่าท้อนะฮะอย่าท้อ
ค่ะ
เพราะ
ไม่ท้อแล้วค่ะ
ผมเข้าใจเลยคนที่ทำงานมา10 20 30 ปีเนี่ยความรู้สึกเขาต้องการอะไร ถูกไหมฮะ
ค่ะ ความมั่นคงค่ะความมั่นคงในหน้าที่การงานคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
คือก็อย่างที่บอกว่าตามหลักมันต้องคนในบรรจุก่อน
ใช
ถูก่ไหมแล้วค่อยไปรับคนนอกถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันต้องผลักดันให้คนในก่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันกำหนดด้วยวุฒิ
คือกระทรวง เขาเล่นอย่างนี้เลยฮะ
ปริญญาตรีค่ะ
คุณประคองศรี กระทรวงเขาใช้ระบบ
ค่ะ
ยกระดับทันทีเลยไงครับว่าถ้าเอาคนเก่ามาทำงานอยู่วุฒิการศึกษาก็ยังต่ำอยู่เพราะฉะนั้นอยากจะรับเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาทำงานเงินเดือนก็ยังไม่สูงมากสวัสดิการก็ยังไม่สูงมากก็สามารถที่ทำงานได้เร็วขึ้นเขาก็เลยใช้ระบบยกระดับเลยก้าวกระโดดฮะแต่เขาลืมนึกถึงไปว่าอย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมาคนทั้งหมดอีกแสนว่าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคือคนที่ทำงานอย่างแท้จริง ถูกไหมล่ะ
ค่ะใช่ค่ะถูกค่ะถูกต้องที่สุดเลยอะค่ะ
ครับ อ่ะ ครับงั้นเราเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณประคองศรีมากเลยเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วถ้าเกิดมีอะไรบอกพวกเราได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแทนลูกจ้าง
ครับ ครับผมครับ
ชมรมทั้งประเทศเลยนะคะ
ครับผมครับเอาแนวทางที่ผมแนะนำเนี่ยไปเดินรับประกันว่าได้แน่นอนฮะใจเย็นฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สู้ครับสู้
สู้ครับ อาจารย์โรจน์จริงๆผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จริงๆผมเข้าใจเขานะอาจารย์อย่างที่คุณประคองศรีพูดในช่วงท้ายว่าอารมณ์ของคนที่ทำงานมานานๆเนี่ยเขาต้องการความมั่นคงในชีวิต
ไอ้ตรงนี้เราเข้าใจผมว่ายิ่งเข้าใจผมว่ามองก็รู้ทีนี้อย่างว่าเดี๋ยวการขับเคลื่อนหรือข้อที่จริงบางที
ใช่ไหม มันไม่ชัดเจนไป
มันไม่ชัดเจนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็การขับเคลื่อนผิดอาจจะผิดรูปแบบหรือเปล่าหรือไปในลักษณะการ
ครับ ผมมองว่ามองคนละมุมกันอาจารย์
ถูกต้องใช่อ่ะมันมองคนละมุมอ่ะเพราะผิดรูปแบบอ่ะ
มองคนละมุม กพ.ก็ไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นนี่
คือ กพ.เขาตอบแบบกว้างอ่ะ จริงๆจะถามว่าอ่ะอย่างตำแหน่งคนเข็นเตียงรถหรืออะไรที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ที่จริงแล้วพอเกษียณก็ต้องมีคนเข็นคุณไปโรงพยาบาลต้องมีคนเข็นเตียงอยู่ปะล่ะ
ครับ
ถูกไหมพวกนี้ยังมีอยู่นะคนขับรถก็ต้องมีถูกไหมเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่พอเกษียณแล้วกลับตาไปยุบแล้วก็ไปจ้างเอาอ่ะ
ครับ
เป็นตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าระบบความคิดตรงนี้ มันยังไงทีนี้มันก็ต้องกลับย้อนกลับมาดูต้นสังกัดเองด้วย
อาจารย์จริงๆเราต้องวิเคราะห์อยู่ข้อที่4ในหนังสือที่ตอบกลับจากกพ.
ถูกป่ะ ใช่
นะครับผมมองว่าจริงๆกพ.ก็เปิดช่องไว้อยู่
ก็ ใช่ผมบอกอ่ะ
งั้นเราพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาสรุปในข้อ4นี้กันครับว่าจริงๆแล้วเขาเปิดช่องอย่างไรเขายังไม่ได้บอกว่าปิดตายปิดฝาโลงเลยนะ
ก็อย่างที่ผมบอกตอนเริ่มแรกอ่ะ
พักเบรกครับแล้วพบกันช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ
แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทยแผ่นดินไหนที่ใครว่า